สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอ training ของเว็บ java thailand dot com นะครับ คงเครียดนะครับ หลายคนเขียนโปรแกรมมาถึงจุดนี้คงเครียด แต่ เมื่อเรียนรู้นะครับ Kohana จบแล้วเนี่ย ก็ จะไม่เครียดละ เพราะว่าเราเอาไปใช้สร้างโปรเจกต์ได้ในเวลารวดเร็วนะครับ แต่ก่อนตอนผมเขียนระบบโรงพยาบาลนะครับ เขียนอยู่เกือบปีนะครับ สิบกว่าโมดูลเขียนเกือบปีนะครับ ลากเลือด พอใช้ Kohana มามาทำเนี่ย แป๊บเดียว สามเดือนนะครับ ประมาณสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้เสร็จละ จากเดิมผมเขียนเกือบปี เรื่องเดิมเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเครื่องมือ เหลือเวลาอยู่สามเดือนงานเสร็จ <laughs> ผมเหลือเวลาไปเตะบอลเยอะเลย <laughs> อ่ะ นอกเรื่องละ เข้าเรื่องดีกว่า อันนี้จะเป็นเรื่องการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ อ่ะ เพราะนั้นเนี่ยสร้างฐานข้อมูลก่อน นะครับ สร้างเป็นนะครับ รู้นะครับ พี เอช พี myadmin root หนึ่งสองสามสี่นะครับ สร้าง database เลย db ko สาม create เรียบร้อยนะครับ สร้างแล้ว database ง่ายๆ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อเข้าไปได้อย่างไรนะครับ มาดู ไปที่ Project Ko สาม System Config ไม่ใช่ อะไรวะ ไม่ใช่ System Module Database Config database dot P H P เลื่อนลงมากระดึบกระดึบกระดึบ localhost database ชื่อว่า db ko สาม user เครื่องนี้เป็น root password หนึ่งสองสามสี่ โอเค นะครับ เรียบร้อย charset ก็ ยู ที เอฟ แปด caching ก็เป็น false ไม่เข้า cache เรียบร้อยนะครับ ตั้งแค่นี้ก็ connect กับ database ได้ละ แต่ว่าเราต้องเปิดใช้โมดูลนี้ก่อนครับ ไปที่แอปพลิเคชัน Bootstrap ตรงนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตึ๊ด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  เปิดใช้งานโมดูลนี้ เปิดใช้งาน โอ อาร์ เอ็ม จากนั้นก็แค่นี้แหละครับปิดไป แค่นี้แหละครับ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ test ไม่มีวิธี test ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ config อะไร อ่ะง่ายนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ ต่อไปเราจะเริ่มเข้าเนื้อหาจริงๆ แล้วก็คือดึงข้อมูลขึ้นมา เพราะนั้นเนี่ยก่อนจะไปดึง ผมก็อยากพาลดเวลาสร้างตารางไว้เลยครับ ตาราง books เติม s นะครับ เติม s อย่าลืมเติมมันเป็นกฎ เอาสาม field พอนะครับ field ที่เป็น primary เขาให้ตั้งชื่อว่า id นะครับผม เป็น int นะครับ ไซส์เท่าไหร่แล้วแต่ และอย่าลืม auto increment นะครับ อ่า นี่เป็นกฎเขา ชื่อก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ book name book price ผมก็จะ insert ลงไป book name ก็จะว่า basic level หนึ่ง ราคา สองร้อยเก้าสิบ แทรกไปอีกครับ insert ไปอีก Kohana สามจุดสอง Programming ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท insert อีก Kohana Advanced แค่นี้แหละ สี่ร้อย บาท พอเรา browse ดู Data นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี Data อยู่สาม Record ง่ายๆ วิดีโอต่อไปจะดึงข้อมูลจาก Database ที่เห็นเนี่ย ไปโชว์บนหน้าเว็บของเราครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อม พบกันอีกนะครับในวิดีโอถัดไป